บาดนี้จังบ่
หืม
ปลาดุกน้อยบาดนี้
ปลาดุกน้อยบาดนี้พี่น้อง เห็นบ่ ติดฮอดปลาดุกน้อย FC ชาวยูทูบนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมคือเก่านะครับ พี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนนะครับ คนอีสานบ้านเฮานะครับ บ้านเดียวกันทีวีนะครับ มื้อนี้มาสอนเขียดนะครับ ไปล้างแค้นหม่องใหม่ หมายใหม่นะครับ นี่ตัวหนึ่งโดดลงหั่น ได้มาแล้วครับ สองแต้ม
สองแต้มเบา
ๆ สองแต้มเบาๆ นะครับ หานำหนองที่ละพี่น้อง เขียด หาไต่เอายังไง หามาขึ้นน่ะ ดู ได้มาอีกแล้วครับ หนึ่งแต้มนะครับ
มันจะกระบูดมาหรือใส่กระบูดมา โอ้ ได้เลย
บ่ได้ใส่เกิบบูทมากันพี่น้อง หาสอนเอานำบวกนะครับ บวกควายนอนนะครับ นี่นะครับ การเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ ได้มาแล้วก็โชคสิหมานแท้ หนองนี่ หนองได้จักแต้มวะ สามบ่
นะครับ โอ้ เกือบติดตม ลืมใส่เกิบบูทมาโอ้
เกือบติดตมนี่เนาะ บ่แม่นรถคือสิมา คือมาสิติดตมกัน โอ้ อันนั้นตอนน่ะ นี่หยังวะ ฮวกลูกเขียดตอนน่ะ เห็นบ่พี่น้อง ผมให้เบิ่งครับ เห็นบ่พี่น้อง ลูกเขียดเต้นน่ะพี่น้อง ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันต่อนะครับ ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับน้องเนี่ย นี่ตัวหนึ่งนะ นั่นน่ะ มันอยู่กลางพุ้นนะเนาะ
นี่มันใส่กระบูดมากนะครับ
นี่ครับ ได้มาแต้มหนึ่งนะครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันต่อนะครับ เนาะ มาเบิ่งหนองใหม่ครับ
โอ้ ขี้ควาย
มีแต่ขี้ควายพุ่นนะ บ่หมานคักบ่หมานแน่พุ่นว่าเด้ ได้มาหนึ่งแต้ม
สาม
สามแต้มเลยพี่น้อง เทื่อเดียว โอ้ หมานๆ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องมาเบิ่งกันต่อนะครับ
บาทละสองละสามโอเค
บาทละสองละสามก็โอเคเลยเพิ่นว่า
ที่ปลาดุกบาดนี้จังบ่
หืม
ปลาดุกน้อยบาดนี้
ปลาดุกน้อยบาดนี้พี่น้อง เห็นบ่ครับ ติดฮอดปลาดุกน้อยพุ่น โอ้ แน่นอน
ไปมาเนาะ
ไปเลย มาสอน
นี่เนาะมา
สอนเขียดได้ฮอดปลาดุก มันบ่มีปลาดุกใหญ่อยู่บ่เนี่ย
สิมีปลาดุกใหญ่บ่เนี่ย
จังหวะ บ่คือ บ่คือพี่น้องนะ คือว่า
นี่
ฮะ
สองตัวเนาะ
โอ้ย เอาทิ้งมาทิ้ง คือมาหมานปลาดุก เสียงที่มื้อแลงนี่บ่ได้ปลาดุกนี่บ่เนี่ย
ยังวะ
ฮะ
มาแล้วปลาดุกเนาะ
จังวะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันต่อนะครับ มาเบิ่งหนองนี่ครับพี่น้อง สิคือบ่ สิหมานบ่นะครับ โอ้ หมานแต่ปลาดุก มื้อแลงสิบ่ได้ปลาดุกบ่ ได้อยู่เหรอ
นี่ตัวนึง
แต้มหนึ่ง โอ้ ปล่อยมันซะลูกปลาดุกนะ
ปล่อยอยู่
ลูกปลาดุกกันเนาะพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันนะครับ ได้มาตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง เขียดโดดลงสักสามตัวได้มาตัวเดียว โอ้ย แน่นอนอีกเดียว เขาต้องสอดเอาน้ำบวกน้ำหนองนะครับ นี่คือการหาเขียดไปใส่เบ็ดนะครับ จะไปเป้าหมายใหม่นะครับ ก็คือมื้อแลงนะครับ สิบ่ไปหมายเก่านะครับ เพราะว่าหมายเก่าไปใส่อยู่สาเจ้าของ สิไปหมายใหม่นะครับ เป็นจั่งใดมาลุ้นกันนะครับ มื้ออื่นเช้านะครับ พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เรามาเบิ่งกันสอนเขียดไปใส่เบ็ดมื้อแลงนะครับ จะเป็นหยังคอยติดตามชมกันนะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ